โอ้เขมรช็อกกันทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่เสนูนายกคนใหม่ของประเทศไทยไปถ่ายรูปที่ปราสาทตาเมือนธมเพื่อเป็นการยืนยันว่าทหารไทยเนี่ยได้ยึดพื้นที่เอาไว้จริงๆคนเขมรก็ออกมาอ้าปากค้างตาถลนออกมาจากเบ้า ร้องไห้โฮกันใหญ่เลยนะครับว่านายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปที่ปราสาทตาเมือนธมได้ยังไงไหนฮุนเซนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเรายึดปราสาทได้แต่บางส่วนก็ยังไม่เชื่อนะครับคิดว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูป เอ ไอ อะไรของพวกมึงวันนี้อ่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้อย่าลืมนะทุกๆคนช่วงนี้กลับมาแล้วกับโปรโมชั่นหมอน แล้วก็หมอนข้างของโซโลมอนนั่นเองตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยเราจะสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็นแพ็คคู่จะเป็นหมอนกับหมอนหรือว่าหมอนกับหมอนข้างก็ได้ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยก็คือผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์สามารถเอาไปซักในเครื่องซักผ้าได้นะครับและใครที่มีปัญหาปวดคอเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยซึ่งหมอนยี่ห้อนี้ก็คือหมอนที่โรงแรมห้าดาวในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้กัน ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมกดเอาไปสั่งกันคนละ สิบถึงยี่สิบ ชุดหรือว่าเอาตามสะดวกถ้าเป็นแอปแดงเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายแต่ถ้าเป็นแอปดำทุกคนจะต้องไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องกันนะจ๊ะ และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังถกเถียงกันเป็นอย่างมาก แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ผ่านมาทางนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนใหม่ล่าสุดก็คือเสี่ยหนูได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นการลงไปให้กำลังใจทหารของประเทศไทยนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่บริเวณชายแดนที่กำลังมีปัญหากับเขมรกันอยู่ซึ่งนายกหนูเนี่ยก็มีการเอาอาหารไปเลี้ยงทหารนะครับแล้วก็มีการตักอาหารให้กับทหารไทยด้วยซึ่งเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกอบโกยเลยก็ว่าได้ในระยะเวลาสี่เดือนอย่างที่ทุกคนรู้กันถ้าหากทำดีมีโอกาสสูงมากว่าจะได้ไปต่ออีกสี่ปีในหลังจากนี้ ซึ่งก็มีนักวิเคราะห์คนไทยหลายต่อหลายคนได้ออกมาวิเคราะห์เอาไว้เหมือนๆกันนะครับว่าถ้าเสนูสามารถแก้ปัญหาสองอย่างได้ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชายแดนแล้วก็พยายามผลักดันโปรแกรมคนละครึ่งออกมาเพื่อแก้ปัญหาปากท้องมีโอกาสสูงมากถ้าเกิดการยุบสภาและเลือกตั้งครั้งใหม่แกอาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งรอบแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับให้รู้ไว้ว่าณปัจจุบันนี้เสนูแกก็ทำงานอย่างเต็มที่อันนี้ก็คือพูดแบบไม่อวยนะถึงบางส่วนจะบอกว่ามันเป็นการเรียกคะแนนเสียงก็ตามซึ่งหลังจากที่เสนูแกไปเลี้ยงอาหารให้กับทหารนะครับไปให้กำลังใจมันก็ไม่จบแค่นั้นได้มีการลงพื้นที่ที่ปราสาทตาเมือนธมไปดูความเสียหายที่ถูกทหารเขมรเนี่ยมันโจมตีใส่แล้วก็มีการถ่ายรูปลงเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึก ที่ปราสาทตาเมือนธมโดยเป็นการถ่ายรูปคู่กับบิ๊กเล็กรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับทหารยศใหญ่ของไทยต่างๆไม่ว่าจะเป็น ผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดแม่ทัพภาคสองผบกองกำลังสุรนารีก็คือมากันครบทุกภาคส่วนเพียงแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละเพราะหลังจากที่ทางเสนูได้มีการลงพื้นที่และได้มีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกก็มีการแจกจ่ายให้กับสื่อได้เอาไปทำข่าวกันนะครับเพียงแต่มันมีดราม่าเล็กๆอยู่ที่ว่าหลังจากที่สื่อได้เอารูปไปลงแค่แป๊บเดียวก็มีการแจ้งเตือนมาว่าให้รีบลบรูปออกเพราะในรูปเนี่ยมันอาจจะมีการบอกพิกัดพื้นที่เอาไว้นะครับทางสื่อก็เลยรีบลบรูปออกไปแล้วก็มีการใช้วิธีแคปภาพเอามาลงแทน ซึ่งหากใช้วิธีแคปภาพเนี่ยมันก็จะระบุพิกัดไม่ได้แต่หลังจากที่แคปภาพไปแล้วเนี่ยรูปมันก็ต้องเสียความละเอียด ไปค่อนข้างจะเยอะนะครับมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นดราม่าที่หลังจากที่มีคนเขมรเข้ามาเห็นรูปเนี่ยก็กลายเป็นดราม่าที่ถกเถียงกันในสังคมของคนเขมรในทันทีว่ารูปที่ทางประเทศไทยได้เอามาเผยแพร่เนี่ยมันเป็นรูปจริงหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อฮุนเซนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเรายึดพื้นที่ได้ทั้งหมดและเราก็เป็นฝ่ายชนะศึกทำไมทหารไทยถึงได้มายืนที่ปราสาทตาเมือนธมได้แถมจะบอกว่าเป็นรูปเก่าก็ไม่ใช่เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยมันคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงหรือว่าทหารของเราอนุญาตให้เขาเข้ามาถ่ายรูปมันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะมันไม่มีทหารของเรายืนอยู่ในรูปเลยซากคนหรือบางคนก็บอกนะครับว่ารูปนี้มันอาจจะเป็นรูป เอ ไอ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีทหารของกัมพูชาว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้คนกัมพูชาเราอย่าไปเชื่อพวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีสมองเราจะต้องไม่เชื่อข่าวปลอมที่ถูกปล่อยออกมาจากประเทศไทยเราจะต้องฉลาดเชื่อเฉพาะสิ่งที่รัฐบาลเราบอกหรือบางคนก็บอกว่ารูปนี้เนี่ยมันจะผิดง่ายมากๆรูปนี้มันน่าจะเป็นรูปปลอมชัวร์ๆเพราะถ้าสังเกตดูเราจะเห็นได้ว่ารูปนี้เนี่ยความละเอียดต่ำ ขนาดลูกตาของนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยยังเบลอก็เลยมีการวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรกันต่างๆนานานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไทยเรายึดได้ทั้งหมดนะครับที่มีการกระทบกระทั่งกันทั้งหมดก็คือสิบเอ็ดจุดจะขอย้ำว่าสิบเอ็ดจุดเลยนะครับถึงแม้ปราสาทตาควายตัวปราสาทจะยังไม่ได้แต่ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวสักพักหลังจากนี้เราก็คงจะได้กลับมาชัวร์ๆเพราะเท่าที่น้าสืบจากใต้ดินจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่มีการปะทะกันในช่วงห้าวันมันมีหลายๆพื้นที่ที่ตอนแรกประเทศไทยยังไม่ได้ยึดนะครับแต่หลังจากที่จบห้าวันเนี่ยประเทศไทยก็สามารถยึดได้ยกตัวอย่างเช่นวัดแก้วรู้สึกว่าหลังจากจบการปะทะเนี่ยอยู่ดีๆทหารเขมรมันก็ทิ้งฐานหนีกันไปซะอย่างนั้นซึ่งนะก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทหารไทยเราก็เลยเข้าไปยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีอีกหลายๆพื้นที่ที่เป็นทหารของเขมรไทยเราก็ค่อยๆยึดได้ทีละฐานทีละเล็กทีละน้อยแต่นาก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเขมรมันจะรู้คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเข้าทางคนไทยไปซะหมดนะครับยิ่งฮุนเซนมันบอกว่าทหารไทยเนี่ยยึดฐานที่ตั้งของพวกมันได้มันเป็นข่าวปลอมก็ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะมันก็ไม่กล้าบอกคนในชาติเหมือนกันว่าทหารไทยเรายึดฐานของพวกมันได้ทีละฐานทีละฐาน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่เห็นเสนูไปโผล่ถ่ายรูปที่ปราสาทตาเมือนธมคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีไทยคนนี้มีโอกาสยืนอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมเพียงแค่สี่เดือนหลังจากนั้นเขาก็จะโดนปลดออกไปและตัวปราสาทก็จะกลับมาเป็นของเขมรเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของเขมรถูกสร้างโดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สร้างในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ประเทศไทยพวกคุณระบุได้หรือเปล่าว่าใครเป็นผู้สร้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนอย่าไปเชื่อภาพถ่ายนี้คือภาพถ่ายของปราสาทหินพนมรุ้งที่ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์มันไม่ใช่ปราสาทตาเมือนธมอย่างที่ทุกคนคิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมขอยืนยันว่ารูปนี้คือรูปของปราสาทตาเมือนธมผมเคยไปเที่ยวที่นั่นยังสงสัยอยู่ว่าทำไมทหารไทยถึงได้เข้ามาถ่ายรูป คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะดูมีความสุขหลังจากที่ขโมยวัดของเขมรไปเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือปราสาทตาเมือนธมจริงๆถึงแม้จะมีเขมรหลายคนออกมาบอกว่ามันเป็นรูปปลอมแต่ถ้าใครที่เคยไปจะรู้ว่ามันคือรูปจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยพวกเขาเก่งมากเรื่องตัดต่อรูปดูตาเปล่าก็รู้ว่านี่มันคือรูปปลอมขนาดนายกรัฐมนตรีของไทยตายังเบลอส่วนทหารไทยเนี่ยหลายคนก็ไม่มีหู คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยโง่กันทั้งประเทศนายกคนใหม่คนนี้ต้องการที่จะหาคะแนนเสียงให้กับตัวเองนี่คือรูปตัดต่อแซงว่าตัวเองนั้นยืนอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมแต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่ยืนอยู่ที่ปราสาทก็คือทหารของเขมรทำไมพวกคุณไม่มาดูหลักฐานที่กัมพูชา ผู้นำของเรายืนยันด้วยตัวเองว่ายึดได้ทั้งหมดทำไมพวกคนไทยถึงได้เชื่อนายกคนใหม่ขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าง่ายๆใครจะยืนตรงนั้นก็ไม่สำคัญเพราะยังไงอนาคตเรื่องนี้จะต้องถูกไปที่ศาลโลกให้ตัดสินไม่งั้นปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามันก็จะไม่จบไม่สิ้นประเทศไทยอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นเหรอแน่นอนว่าประเทศไทยไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นเพราะกัมพูชาถือเป็นแหล่งเงินทุนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยถูกรัฐบาลล้างสมองกันหมดแล้วทำไมถึงเชื่ออะไรง่ายขนาดนั้นคิดแล้วก็สงสาร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้ลูกหลานของเขมรจำทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณกระทำเอาไว้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วอนาคตจะไม่มีการช่วยเหลือประเทศไทยจากคนเขมรอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดคนเขมรยังไม่ถูกอนุญาตให้เข้าไปที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วคนไทยจะเข้าไปถ่ายรูปได้ยังไงนี่คือรูปปลอมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณภาคภูมิใจมากเลยเหรอที่ขโมยผืนแผ่นดินของเขมรไปเป็นของตัวเองได้จึงได้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในกัมพูชาไม่มีใครโง่ที่จะเชื่อว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ภายใต้การควบคุมของประเทศไทยดูก็รู้ว่าเป็นรูป เอ ไอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านั่นคือปราสาทที่อยู่ในประเทศไทยไม่ใช่ปราสาทตาเมือนธมคนเขมรเราไม่โง่ที่จะเชื่ออะไรแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลอกได้แต่คนไทยเท่านั้นแหละคนเขมรทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปราสาทตาเมือนธมถูกควบคุมโดยทหารเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้ยังไงนะแต่ในรูปคือวัดตาเมือนธม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าพวกเสียมพวกมันได้ครอบครองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีประเทศไหนที่เหมือนประเทศไทยอีกแล้วขโมยของเขามาแล้วยังกล้าถ่ายรูปมาอวด ว่าได้ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆนะคอมเมนต์จะแบ่งออกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับประมาณครึ่งๆเลยนะครึ่งหนึ่งก็จะเชื่อว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปจริงที่ถูกถ่ายที่ปราสาทตาเมือนธมโดยมีการยืนยันก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับแต่อีกครึ่งนึงเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับคิดว่ามันเป็นรูปปลอมก็ยังคงเชื่อสิ่งที่ฮุนเซนเนี่ยพร่ำบอกอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกกูโว้ยที่ยึดได้ทั้งหมดก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย และก่อนที่จะลาจากกันไปนะครับขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันถ้าใครที่อยากจะนอนหลับฝันดีในทุกๆค่ำคืน จัดหมอนหนุนหัวโซโลมอนไปคนละหนึ่งใบนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งใบนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันกับหมอนตามโรงแรมห้าดาวนั่นแหละที่เวลาเราไปนอนโรงแรมเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหมอนมันนิ่มทำไมหมอนมันนอนแล้วมันสบายจังวะก็เพราะภายในเนี่ยผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์เกรดดีนั่นเองนะครับซึ่งสัมผัสในการนอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีแตกต่างกับหมอนขนเป็ดที่เรารู้จักแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับถ้าใครสนใจก็จัดกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบกันได้เลยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสาวีดัตครับ